สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่องบ้านของขวัญจะพามาชมโครงการ JJOne นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในมหาลัยรามคำแหงสองนะคะ โครงการ JJOne นี่นะคะ เขาจะเป็นทาวน์โฮมสามชั้น
ครับ
เนื้อที่เท่าไหร่เอ่ย
เนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบแปด ตารางวา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรครับ
ค่ะ
มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับพี่นัน
ตั้มโครงการ JJOne เนี่ยเขาตั้งอยู่ส่วนไหนของรามคำแหงสองค่ะ
ครับ ครับผม ตั้งอยู่ที่รามคำแหงสอง ซอย สิบสอง แยก สี่ นะครับ ติดกับตลาดนัมเบอร์วันนี่เองครับพี่นัน
การเดินทางถ้าเรามาจากฝั่งบางนาตราด
ครับ
เราเข้าซอยข้างโลตัสมาวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ออพอมาถึงสี่แยกตรงตลาดนัมเบอร์วันแล้วเราก็วิ่งตรงมาอีก
ครับ
แล้วก็มาผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นเลี้ยวขวามาก็จะเจอโครงการ
ครับ
JJOne แล้วนะคะ
ครับผม ครับ
บ้านหลังนี้นะคะทาวน์โฮมหลังนี้ถูกหลักฮวงจุ้ยด้วย ก็คือเขาจะหันหน้าเหนือ
ครับ
หลังใต้ซึ่งด้านใต้ด้านหลังบ้านเนี่ยลมจะ
อ๋อ
flow เย็นเข้าสบายมากเลย
ครับผม
และบ้านหลังนี้นะคะตั้มสามารถจอดรถได้อีกสองคันหน้าบ้านเราเพราะว่าหน้ากว้างของตึกเนี่ยกว้างห้าเมตร
ครับ ครับผม พี่นันครับในส่วนของห้องน้ำกับห้องนอนแต่ละชั้นนี่แบ่งกันยังไงครับพี่
ด้านล่างเนี่ยเราจะปูแกรนิโต้พร้อมห้องน้ำในตัวซึ่งเป็น restroom เวลาแขกมาเยี่ยมบ้านเราเนี่ยจะได้เข้าห้องด้านล่าง
ครับ
ส่วนชั้นที่สองเนี่ยก็จะปูแกรนิโต้เหมือนกัน เขาจะ separate ห้องออกเป็นหน้าบ้านกับหลังบ้านอย่างละห้องตรงกลางนี่จะเป็นห้องน้ำซึ่งเราจะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
ชั้นสามก็เหมือนกันก็ปูแกรนิโต้อีกเหมือนกันจะเป็นสองห้องนอนแล้วแยกใช้ห้องน้ำรวมกันค่ะ
อ๋อครับผม แล้วในส่วนของราคาเขาตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับพี่
ราคาเปิดไว้อยู่ที่ห้าล้านห้าค่ะตั้ม
อ๋อฮะ
ค่ะในทำเลนี้นะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทาง
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะบางนาตราดเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะหรือว่าเราจะวิ่งไปทางฝั่งด้านทับช้างได้เลียบด่วนทับช้าง
ครับ อ๋อ ครับผม
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ก็คือง่ายๆคือการสะดวกนะฮะ สะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วในบ้านหลังนี้เขาจะแถม ปั๊มน้ำกับแทงน้ำให้ด้วยนะคะ
โอ้ครับผม
ถ้าสนใจโครงการ JJOne นะคะออสอบถามมาได้ที่อภัสนันท์ ศูนย์ หก สาม หก สี่ สอง สี่ สอง เก้า ห้า ค่ะ และตั้มค่ะ
หรือติดต่อมาที่ตั้มได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สาม สี่ แปด สี่ สาม ครับ เดี๋ยวเราสองคนนะครับขอฝากเพจด้วยนะครับผมเพจนายหน้าตั้มธรรมสังหานะครับ และก็ในส่วนของพี่นันด้วยครับ
นายหน้านันขายอสังหาขายบ้านขายที่ดินและคอนโดค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้ช่องบ้านของขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี ครั้งต่อไป ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ